พ่อโจเอิ้นไปเต้นบ่เนี่ยบักย่างไว้เลยบ่เนี่ย
มามาลูกมาพ่อจัดให้แล้วเร็วๆ
ว่าหันนั่งหน้าเน่าอยู่เบิ้งบัดที่นี่
เพราะว่าน้องบ่อยู่เด้
นี่แหละ อนาคตครูเต้นครูสอนเต้นสาวหน่อย
แหมไป
แก้วแก้ว
เขียวกันเลย
เออ
แม่ว่าในกล่องเด็กเหมือนเขาเดี๋ยวใหญ่เลยของทีนะ
เดี๋ยวก็ร้องโต้ตอบกันยาวเลย
เออ
นี่มันจะมีลูกเป็นดาราแล้วเด้
นี่
ใจ
แก้วมันคือประมาณจะเศร้าวะ
นี่ นี่
เออ
ผู้หน่อยนี่บ่ได้สู่กล้อง
บ่บ่บ่มันน้อยอยู่
power bank นั่นแหละแต่อันนี้สำหรับกล้อง โอเคอุ๋งอิ๋งหันหน้าหากล้องตรงนี้เด็กๆมาเดี๋ยวเต้นกับพี่หญิง เดี๋ยวเปิดเพลงเต้นก็ได้ไม่เป็นไรอ่าเออเปิดเพลงเลยก็ได้น้องๆจะได้เต้นด้วย
เสียสมองไม่ไหว
อ่ะตัวเล็ก
ที่สำคัญครับขอกำลังใจพี่น้องคนละแชร์ละมื้อวันที่ยี่สิบแปดด้วยครับ
แม่นครับผมเย้
ฝั่งนี้
เก้าโมงเช้
ยี่สิบแปดเก้าโมง
ร้อย
า
เช้าครับ
ร้อย
ค่ะเวลาเดิม
นะครับ ปล่อยเวลาเดิมเด้อ
อันนี้ก็ได้เดี๋ยวพอโจเดินมาตรงนี้เด็กๆก็ถอยนะเด็กๆ
โอ้ผมจะเสียครูคุณเด้อพอลูก
เออ
ก็มองพ่อโจ
นึ่งข้าวให้พ่อแน่นะครับผม
พ่อโจมาตรงนี้ เด็กนี้ก็ถอยไปนู่นเลยนะ
พี่น้องคนละแช่คนละแช่ครับผมเสียมีตัวไหมใส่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 ตัว
ไปยืนตรงนู้นกันแล้วก็มองหน้าพ่อโจเลยนะ
มีตัวไหมบ่ติดติดรถมานำบ่มันเสียซ้ำกันกับสีของน้ำโศก
บ่ได้ โอ้ มีเสียบ่
เสียตัวไหม
ในรถเขามีบ่
เอา
บ่ได้เอามาเลย
เอาไม่เป็นไร
โอเค เก็บ footage เด็กเต้นกันก่อน
เป็นยังมือนี่
ผมถือว่าเขาอีกบ่
ขอบคุณครับพี่หน่อย
พี่เอถือหัวข้าวอีกครับ
ใช่ ต่อจากเมื่อกี้
ต่อจากแม่ถือหัวเขาไปเรื่อยๆนะครับ
พอแล้วถึงหัวข้าว เดี๋ยวเด็กน้อยเอามาไว้
พูดล่ะพูดล่ะพูดล่ะ ลูกสาวอ่ะ
เอาหัวข้าว
พูดล่ะ
อย่าลืมอ่า
เอาแค่เก้าสิบพอ
พูดล่ะ
นะครับแผน
เอาหัวข้าวมาเลย
ขอบคุณแชร์กำลังใจนะครับแล้วก็
เดี๋ยวผมเก็บ footage เด็กน้อยก่อน
เต้นแรงๆ แบบ
เอาไหมเดี๋ยวพี่พาเต้น
หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
แก๊งฟันน้ำนม
เดี๋ยวหนูมาอยู่ตรงนี้ก็ได้
เต้นเต้นมันๆนะคะพี่เพิร์น
เดี๋ยวพี่พาเต้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอคิวนี่เอ้ยเดี๋ยวพี่พาเต้นนะ
แสนห้า
คือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาว่าได้ตีทักทาว ลอยลอย ลอยมาแน่มาแน่ได้ว่าจะ
แล้วอันอัน
ลอยมาแน่มาแน่ได้ว่าจะขาว
อันนี้สนามแล้วเนาะ เต้นสนามแล้วเนาะ
อ่ะอุ้งยิงมาใกล้ๆกล้องหน่อยแล้วเออ
หาว่าดีตัวเขาว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้
โอเคจัดไปมา พี่เก็บ footage ก่อน
อ่ามีองค์ก่อน
ชื่นใจสักห้านาทีได้บ่
แต่ไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวพี่เก็บ footage ก่อน
อย่ามองกล้องน้ำน้ำโชคอย่ามองกล้องลูกอย่ามองกล้อง
มองโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ
เออมองโทรศัพท์
ห้ามมองกล้องนะลูก
อีกทีนึงไปเรื่อยๆเลย
ให้มองโทรศัพท์อย่างเดียว
อ่ะต่อเลยเรื่อยๆเลยนะ อ่ะสามสองหนึ่งกดเล่นเลย ไปเล่นเลยกันเล่นเลย
คุยอะไรคุณกินเนี่ย
ไปไหนก็ได้ มา
ไปเลยนะคะ
ไป
บนโทรศัพท์ตัวเดียวลูกกดสิ
น้องหนึ่งไปกด กดแล้วไปยืนที่เดิมเต้นกันเหมือนเดิม
กดทำไม
เออเออ
องค์หญิงเปิดเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอมันเขาจังหวะ
ในมุมแหม
โอ้หามึงมึงพื้นเตี๋ย
เดียวกันลูก เลิกคุยทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวมันจังหวะคล้ายๆกัน
มึงพื้นเตี๋ยก็ซะ
เฮ้ยบนนี้ไม่ซื้อทุกคนแล้ว
มันยังเข้ากันกับจังหวะเพลง
ก็คือเพลงนี้ใน TikTok ก็มีเด้อตอนเนี้ย
พี่เพิร์ก็เต้นเต้น
พี่ลำเพลินตัวเล็กมายืนด้านหน้าลูกตัวเล็ก
เพิ่นมาลงหลายอยู่ นึ่งข้าวให้พ่อแน่นี่
อ่า ตัวเล็กมายืนข้างหน้าเร็ว
ไปลงตัวใดอีก
หมายความว่าเพลงที่
น้องหญิงระวังนะชนน้องนะชนน้องลำเพลินอุ้ยเออลำ
ช่วงบางช่วงบางตอนไหม
เออเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพลินมาด้านหน้าลูกจะได้เห็น
เอาเลยเด้อ
อะไป
เออ
พี่เพิร์เต้นมันๆเลยลูก
เนี่ยมันจังหวะเดียวกัน
ไปเลยสามสองหนึ่งไป
เมียก็ได้
เออ
กองเชียร์เบิ่ง
เบียร์แตกไหมนะ
เออไปลูกไปไปไป
แม่นุช แม่แก้ม แม่จินแม่บีเพียเพิ่นนั่งเพิ่นก็กำลังมีความสุขกับลูก
แต่ละแม่แม่ ใช่ใช่
เออ
เออเพื่อนขึ้นเลยลูกเออ
ใช่
ไปเต้นลูกไปเล
ยังลูกเต้นมันๆเลย
อะ
ย
ลูก
เออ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 
สามสาม โอเคดีดีครับอะเต้นไปเด็กๆเต้นไป
ไปไปเดินไปลูกเออไปเออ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 
มันๆเลยลูกทำหน้ามันๆด้วย
เย้ โอเคดีครับครับ
เดี๋ยว
โอเคครับอะรอบต่อไป
คนไหนลูกลำเพลินคนไหน
อุ้งอิงอะยืนด้านหน้ากล้องเลยตอนนี้
มาไหม
คนตัวน้อยๆอะค่ะแม่
ลูกลำเพลินมาไหม
โอเค ยืนตรงนี้ตรงนี้อ่าเต้นเป็นคู่ไปยืนตรงนู้นลูกตรงนู้นอ่าลำเพลินอยู่นี่อันนี้ยืนตรงนี้ เดี๋ยวพอโจมาปุ๊บก็หลบให้พ่อโจนะไปยืนแอบกันตรงนู้น แล้วก็มองเขาจะร้อง เดี๋ยวนะเก็บกว้างก่อนเดี๋ยวให้พวกนี้เต้นกันก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวบอกว่าต้อง
มาว่าพ่อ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 
อ่าเด็กๆเต้นเหมือนเดิมสามสองหนึ่งอุ้งอิงเปิดเลย
อะไรเหรอคะ
อ่าเปิดเลยเปิดเลย
หนึ่
เขาม่วน
ง
สองสาม
หนึ่งสองสาม
ไป
สองหนึ่ง
เต้นมันๆลูก
ดีโอเคครับครับดีครับ โอเคครับทีนี้จัด blocking อ่าหนูยืนตรงนี้หน้าโทรศัพท์ตรงนี้อ่าพี่โจลองยืนให้ดูหน่อยครับ หลังจากที่ร้องกับกล้องแล้วพี่โจ
เก่งมากลูกเก่งมาก
เก่งจังเชื่อว่าป๋าทำงาน
อ่าพี่โจหลังจากร้องจากกล้องปุ๊บพี่โจมายืนเด็กๆจะถอยให้พี่โจตรงนี้มือก็หันมาแล้วก็โจก็หนึ่งเขาพ่อนะยื่นหม้อให้ตามบทร้องเลย
แล้วก็เปิดเพลงเลย
ใช่ใช่
บรรยากาศของทีมงานผู้ปกครองค่ะ
พ่อแม่แม่
บรรยากาศทีมงานผู้ปกครองค่ะว่าคนเก่า
นะ
วันนี้แบบว่า
อ่าพี่โจลอง
นี่พ่อว่าได้เข่าเด้อมาเนี่ยเสียใจด้วยนะมันมีไม่มี
อ่าหันมาหากล้องนี้ พี่โจลองหัน คราวนี้พี่โจจะร้องใส่กล้องเลยนะ
ไม่มีเหรอแสดงเป็นข้าวเหนียวอะไรก็ไม่ได้
เอาไม่ไม่ได้ค่ะ
มองที่กล้องร้องใส่กล้องแล้วค่อย
ไอ้เอาทิชชู่มาเช็ด
เข้าหวดบ่ได้เนาะ
บอเขาหวดกับว่าได้เมื่อนี้เป็นวันเป็นวันของเด็ก
เช็ดหน้าซับหน้าเลยอ่าจัดไฟ
อืม
จัดไฟมาตรงนี้เลย ตรงที่โจหน้าพี่โจนี่เลย
ไม่ใช่โจแล้วหอด
เอาทิชชู่มาเช็ดหน้าเฉย
เอาโฟมมาด้วย
ซับหน้าแป้งให้เราในเปียง
ระวังนะ
บ่ได้กินข้าวดอกไว้โจมื้อนี่
เอาแป้ง ลงแป้งพับด้วย
ภูมิภูมิแป้งพับเลย
ลูกค้าจะเล่น TikTok
เอาเสียงมา
ไม่เกี่ยวละครหลายมันเอาอยู่นี่ไอ้
ดีแดดบ่เปรี้ยงๆคือทุกมื้อ
บูเด็กหน่อยเต้นอย่างเดียวเลย มันไม่ได้หอดเวลาเต้นลูก
เอาแต่เต้น
ข้างข้างข้าง
มาซ้อมกันรอบหนึงโอเค ไปหลังโซโล่
ไหลมาแน่มาแน่ได้บ่จะค่ะ
ไปหนึ่งเขาสากร
ใช่ใช่ไปหนึ่งเขาหลังโซโล่
คอยศูนย์แท้เด
เออค่อยคอยซูนได้ได้แหละพอโซโล่ปุ๊บพี่โจจะเดินมาหน้ากล้องแล้วคอยซูนแต่ได้ร้องใส่กล้องเลย
เต้นมันๆเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
คอยศูนย์
หนึ่งในผู้ปกครองค่ะ
โอเค
ผู้ปกครองตัวเล็ก
ลองไปลองมามันก็เสียงมาริโอโจ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาโฟมมาโฟมมาเปิดใต้คางแล้วเอาที่ไปที่
ๆนี่งดการค้าง
ลองเอาพัดลมมาเปิดทุกตัวไหมเปิดเข้าไปนานๆอ่าลองเปิดสิ
เฮียแตก อาบน้ำไหมของเขา
ไม่ใช่ซ่อม
เดี๋ยวพี่โจจะเดินเข้าไปมาใหม่นะ
คอยศูนย์แท้เ
คุณแท้ดี
อันนี้
มันๆเลย
ด
เราไม่ร้องใส่กล้องเลยนะ
เพื่อน
อันป่วยรุ่นรุ่นใหญ่
อันนี้เจ้าหรอก
เต้นมันๆเลยค่ะ
แล้วรุ่นใหญ่แล้วก็เดินเข้าไปเลย
อีพอขอหลา
แล้วก็นึ่งเข้าเข้าก่อนแล้วยกหม้อให้เลย
หนึ่งเขาให้พอทอน
เออแล้วก็ร้องต่อยาวเลย
ดอก
เออร้องยาวๆไปเลย
ขาดแต่ไม่ใช่หน่อยวะ
อันนี้ร้องไปเลยนะ
มาบ่ทุกแม่เลยตอนนี้
โซ่ตอบไปเลยนะ
ไปหนึ่งเขาสากรแล้วจะมาดอก
อ่ายาวเลยยาว
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ไปลำ
ยาว
เต้น
แล้ว
ยาวไปเลย
มันๆเลยนะ
ก็อย่าลืมแชร์ครับวันที่ยี่สิบแปดเวลาเก้านาฬิกา
ไม่ต้องแต่ ต่อโต้ยาวเลย
ผู้เดียว
ยี่สิบแปด
เมียน ขาดแต่แม่หน่อย
สาวโตดี
วันที่ยี่สิบแปด
ไปหนึ่งเขา
เก้าโมงเช้าครับแล้วก็กลุ่มปิดยี่สิบแปดฮอด
ทำแม่ แท้
วันที่สองครับ
แท้
บัตรเหมาหามือครับ ราคาสามร้อยยี่สิบบาทครับ บัญชีเดิมเมื่อใครเดิมด้วยพี่น้อง
จะเป็นอีก
ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ
เออ
แล้วของอีเดพ่อกับ
ก็จะเป็นอีกคลิปคอนเทนต์หนึ่ง
นางเอกไหมแล้วก็
ที่พอ
อ่าทีนี้ก่อนที่เราจะร้อง
ศิลปินรับเชิญครับน้องกีตาร์ครับ
ไม่เดินเข้ากล้องอยู่ข้างนี้นะไม่เดิน
ดวลเพลงชิงทุนครับ
คอยศูนย์แท้เด
เออนั่นแหละครับแมนแมนแมน
เออมันคุยกับลูกค้าไอ้ยมันคุยกับอัน อันคนดูอะ
ขอคนนึงมาแตะโปรไฟล์
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีครับ
เดี๋ยวพี่โจจะเดินเข้ามาแล้วแตะโปรไฟล์ที่หน้าพี่โจเลย
พอกันคลิปหน้าครับ